พี่อ้วนสลานนะครับว่า จะมีกระแสข่าวอะไรผมไม่ทราบ ผมรู้แต่ว่า ความ น้ำใจอัธยาศัย ที่พี่หมอให้กับก้องหล้าให้กับยาดาให้กับภูฟ้า ให้คำแนะนำเรื่องของโรงพยาบาลทุกสิ่งอย่าง และก็ทุกสาขาที่พี่หมอได้กรุณาให้ความรักแม้กระทั่งรดน้ำเมื่อสักครู่ พี่หมอเองก็ยังบอกว่าก้องหล้าถึงไหนยังไงต้องต่อไปต้องต่อยอดนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรผมรู้แต่ว่าเรารักหมอเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณพี่อ้วนสรานที่เป็นคนก่อตั้งกลุ่มไลน์เรารักหมอเพราะฉะนั้นวันนี้ณที่แห่งนี้ถ้าได้ยินกันอยู่ผมอยากได้ยินเสียงดังๆสักสามครั้งว่าเรารักหมอเรารัก
รักหมอ
เรา
เรารักหมอ
รักหมอ เรารักหมอ
เรารักหมอ
ตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ นี่คือพี่ของของเราทุกคนนะครับผมเห็นจากการที่ได้ถ่ายรูปร่วมกันแสดงความรักนะครับในการกอดพี่หมอหอมพี่หมอหรือโน่นนี่นั่นมันเป็นความรักความอบอุ่นที่เราเห็นอย่างชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ มาถึงตอนนี้ผมอยากจะเชิญพี่หมิงครับครูสมิงหน่อสวรรค์ แล้วก็น้องเต้สวอนนะครับ
ครับ
ขึ้นมาร่วมร้องเพลงให้พี่หมอนะครับเพลงนั้นคือ รางวัลแด่คนช่างฝันครับ